สนับสนุนโดย บริษัท IRPC จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ยูโรเค้ก จักรยานเทอร์โบ
พวกเรามีนัดไปเที่ยวกันต่อกับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งครับ พวกเขารวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเล็กๆ พาเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชมธรรมชาติภายในหมู่บ้านของพวกเขา ที่ชมรมนำเที่ยวพื้นบ้านสลักข้อ
สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เจอสักที
ครับผม
นี่แหละที่อยากจะมาดู ธนาคารปูไข่นอกกระดอง
ครับผม เป็นของกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านในหมู่บ้านครับผม
มียังไงอะพี่
อันนี้จะเป็นปูที่เขี่ยไข่แล้วพร้อมเอาไปขายได้
ครับ นี่เราเอาขึ้นมาดูไหม
ลองดูสวิงครับ
เนี่ย
อันนี้คือปูที่เป็นปูตัวเมียนะที่ว่าพอเขี่ยไข่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแยกมาขังไว้ตั้งหากมัดแยกขาเพื่อเอาไปขาย
อ่าฮะ อันนี้คือ
เอาเงินมาเข้ากลุ่ม
อ๋อนี่คือปูที่เขี่ยไข่อะไรเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วแล้วคราวนี้มาดูไข่เขาหน่อยที่เขาเขี่ยออกมาพี่
เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับผมสักครู่นะครับ อันนี้เป็นไข่ที่เห็นไหมฮะ จะเป็นไข่ปูที่เราเขี่ยไข่ออกเป็นไข่แก่ๆเวลาปูมีไข่แก่เต็มที่เนี่ย
ครับ
เรามาอนุบาลพักไว้เนี่ยเขาจะเขี่ยออก หนึ่งคืนเลย พอเขี่ยมาเสร็จเราก็
อืม
รอมาให้มืด ปล่อยไข่ลงน้ำ แล้วแยกแม่เอาไปมาเอาไปขายเพื่อเอาเงินเข้ากลุ่มต่อ
อืม ครับ
ผม
ปกติพี่ปล่อยตรงไหนฮะ
ก็จะปล่อยช่วงคืนเอาเทใส่ ถังใหญ่แล้วมีท่อ
ครับ
ลงไปแล้วจะไหลออกไปสู่ข้างนอก ให้มันท่ออยู่ใกล้แนวป่าคือว่าคล้ายๆว่าพอปล่อยลงสู่ธรรมชาติเนี่ยปูมันจะได้หาที่หลบจากพวกปลาพวกอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นตัวสัตว์ตัวเล็กเป็นอาหารของพวกอาหารปลาอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
มันพอดีคือปล่อยสักพันตัวรอด10 ตัวถือว่าผ่าน
ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคละถือว่ามีไม่พันรอดดีกว่าที่ว่าเอาไปขายทั้งแบบทั้งแม่ทั้งลูกไม่รอดเลยสักตัว
มันถูกต้อง
อย่างนี้ถือโอเคกว่าถูกไหมฮะ
โอเคกว่าเยอะเดี๋ยวเราจะลอง
ครับ
ขออนุญาตช่วยกันนะฮะ
ฮะ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวหาที่ที่แบบเหมาะสมแล้วก็เดี๋ยวปล่อยด้วยกัน โอ้โห
เนี่ยครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
พอดีเนี่ย ครับผมก็เป็นชาวบ้านก็เป็นน้องเนี่ยเขาเอาปูมาฝากเนี่ยเราก็ซื้อรับซื้อคือเรามีราคาครับเราอาจไม่ให้ราคามากแต่ว่าเป็นจับฝั่งนี้ระวังโดนหนีบจับฝั่งนี้ไป
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า
ครับไหนๆก็ฝาก5 ล้านชีวิตนี่ไว้ให้เวียดูแลปล่อยดูลงด้วยนะครับ
5 ล้านชีวิตให้ผมดูแล
ครับผม ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากๆครับพี่เอครับไปแล้วผมไปเลยนะผมสบายมากผมไหวอยู่แล้วเฮ้ย
โอเคครับเชิญครับผม
มาช่วยหน่อย <laughs>
ลูกอันนี้เขาเรียกดัสซาบอลเนาะ ที่ EM บอลจริงๆก็คือ EM บอลแต่ว่าที่เรียกดัสซาบอลเพราะว่า ส่วนหนึ่งอ่ะเขาจด สิทธิบัตร เป็นลิขสิทธิ์ของคนที่ให้งบ จริงๆแล้วมันช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียเนาะเขาวิจัยมาเพื่อในเรื่องของการจัดการของเน่าเสียที่อยู่สัตว์เลี้ยงเนาะเลี้ยง ฟาร์มเลี้ยงพวกฟาร์มเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปูเลี้ยงปลา จริงๆแล้วเราได้เนาะ หน่วยงานเข้ามาแล้วก็อาจารย์นะคะเข้ามาสอนนะคะอบรมเพราะว่าจริงๆหมู่บ้านเราเนี่ยทำเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าหนึ่งหมู่บ้านเราจะต้องลดการใช้สารเคมีนะคะพอลดการใช้สารเคมีเนี่ยเราก็ทำในเรื่องของปุ๋ยชีวภาพบ้างทำเรื่องของดัสซาบอลบำบัดน้ำเสียบ้างนะคะคือหยุดถามว่าคงจะหยุดไม่ได้ 100% นะคะแต่อย่างน้อยก็หยุดการใช้สารเคมีเพราะว่าเราทำกิจกรรมทางน้ำเนี่ยเวลาที่เราใช้สารเคมีเยอะๆเนี่ยเวลาฝนตกเนาะมันจะชะล้างแล้วก็นำสารเคมีลงกับสู่แหล่งธรรมชาตินะคะ จริงๆแล้วทำเราหมู่บ้านเรานะคะหลักๆแล้วเราทำเรื่องของการท่องเที่ยว นะคะท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็จริงๆมันต้องยอมรับว่าการท่องเที่ยวเป็นตัวทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะปฏิเสธไม่ได้ฉะนั้นเราทำแล้วเนี่ยหนึ่งเราต้อง จัดการในเรื่องของธรรมชาติด้วยนะคะ
พวกเราทีมงานก็ถือเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันครับ ดังนั้นก็ขอเป็นตัวแทนชาวบ้านสลักคอก ช่วยโยนดัสตาบอลเพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำของที่นี่กันสักหน่อยนะครับ ได้เวลาลงเรือกันอีกแล้วครับ แต่คราวนี้ผมไม่ต้องพายเองนะ ที่นี่มีบริการเรือพาย ที่จำลองแบบมาจากเรือขุดโบราณที่เรียกว่าเรือมาดครับ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนั่งชมบรรยากาศสบายๆในอ่าวสลักคอก งานเนี้ยผมชิลอีกแล้ว รักเกาะช้างที่สุด
The ragga to the offload with some brutal lyrics we need a pin code. We coming in for the rest of our cardboard.
บรรยากาศยัง ดีมากๆเหมือนเดิม ปีที่แล้วมายังไง แต่ว่าเหมือนปีนี้น้ำโต
ใช่ครับมาฤดูนี้น้ำจะทะเลจะขึ้นกลางวัน
น้ำทะเลมันโต ใช่แล้วเมื่อก่อนตอนนั้นตอนที่มาเนี่ย
ใช่
ตรงที่เราอยู่เนี่ย มันจะเป็นสันดอนทรายขึ้นมา
ใช่ครับ
สามารถแบบเอาเรือคายักหรือว่าเรือมาเนี่ยจอด แล้วก็ลงไปถ่ายรูปเซลฟี่
ใช่ครับ
แล้วก็เก็บบรรยากาศสูดบรรยากาศที่แบบสดชื่นอะไรเงี้ย
ที่นี่มันเหมาะสำหรับคนที่อยากมาอยู่เงียบๆมาเสพธรรมชาติมาเสพวิถีชีวิตชาวบ้านดูความเป็น
อืม
local อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วดูเกาะช้างในมุมที่ต่างไป
มี โปรเจกต์อะไรอีกไหมพี่ที่จะทำในเกาะช้างใต้เราเนี่ย
คือตอนนี้เหมือนตั้งใจทำให้เป็นโมเดลก่อนโมเดลเกิดให้มันขึ้นมาว่า มันดีจริงๆนะ แล้วก็มันสามารถดำเนินการหรือเป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปก่อนในมุมพวกนี้ครับถ้าเกิดเราโชคดีหรือมาฤดูแบบปลายฝนหน่อยมีลูกไทรสุกเราจะเห็นนกเงือกบินไปบินมามุมนี้ครับนกเงือกที่คู่กับริมทะเลเลยอะไรเงี้ย มันเจ๋งนะ
บัง block shot ให้ผมหน่อย เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวบังก็ขี่แทนแล้วก็เดี๋ยวมาดูลายกล้องว่ายังไง
ตอนแรกเราก็ คิดอยู่ว่าเขาจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยมาถึงแล้วจะชอบแบบที่เราเป็นหรือเปล่าชอบในสิ่งที่เรานำเสนอให้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอกันก็โอเคเลยครับคือเขาอะไรก็ได้ง่ายๆได้หมดขอให้ได้ไปเจออะไรที่มันใหม่ๆประมาณนี้ครับ
ได้ปล่อยปูได้ไปเก็บขยะกันก็สนุกมากๆครับคราวนี้แล้วก็เข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการจะพัฒนาในส่วนของการเที่ยวแบบอนุรักษ์เพราะก็ได้เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ใกล้จะพูดเหมือนคนตราดแล้วนะอีกนิดนึงก็เป็นคนตราดแล้วล่ะถ้าดูอีกสัก 4-5 วันนะ
ส่วนใหญ่คืออยากให้เขามาเห็นตัวตนของเกาะช้างใต้ครับอยากให้มาเห็นว่าเกาะช้างใต้เนี่ยหลักๆเลยคือธรรมชาติ local วิถีต่างๆ คืออยากให้เข้ามาแล้วก็ได้สัมผัสและได้ซึมซับว่า สิ่งที่คุณมาเนี่ยคุณเห็นอะไรบ้างแล้วก็คุณได้อะไรกลับไปแล้วชาวบ้านเขาได้อะไรคือไม่ได้อยากแบบมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเราอะครับไม่อยากมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชาวบ้านอยากให้มาถึงแล้วก็เฮ้ยรู้ว่าชาวบ้านเขาเป็นแบบนี้แล้วก็เที่ยวแล้วก็สุขในแบบที่ควรจะเป็นดีกว่าประมาณนี้ครับ
ปิดกล้องเทปส่งท้ายปีแบบสุดใจจริงๆครับ ขอบคุณพี่แก๊ปเพื่อนรัก และพี่ฟุกไกด์นำเที่ยว ขอบคุณความสวยงามของเกาะช้างใต้ ขอบคุณทีมงาน Super Weir ที่เป็นเหมือนครอบครัว และที่สำคัญขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน พบกันใหม่ปีหน้า สวัสดีครับ